สวัสดีค่ะ อรุณรัตน์จะมาสรุปลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกแปด พี่น้องชาวไทยเตรียมรับ ประเทศไทยจะอุ่นขึ้น มีหมอกตอนเช้าแต่ยังคงอากาศเย็น วันนี้ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส และมีหมอกในตอนเช้าแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องจากมวลอากาศเย็นเริ่มมีกำลังอ่อนลง ข้อควรระวัง ประชาชนยังต้องดูแลรักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นจากอากาศแห้ง พยากรณ์อากาศรายภาค ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ยอดดอย หนาวถึงหนาวจัด ต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกบางตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ยอดภู อากาศหนาว ต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็น มีหมอกบางตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย ต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้และสถานการณ์คลื่นลม ภาคใต้มีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนล่างของภาค สลับกับอากาศเย็นตอนเช้า คลื่นลม บริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ข้อควรระวังสำหรับชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนสถานการณ์ฝุ่นละอองและหมอกควัน ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันเพิ่มขึ้น เป็นปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากลมมีกำลังอ่อนลง อรุณรัตน์รายงาน